ข้อที่ 7 นะครับ ต้องการหาค่า x นะครับ ต้องการหาค่า x นะ x อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นมุมฉากใช่ไหมตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้เป็นด้านอะไร ด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมเราก็ตั้งความสัมพันธ์เลยนะครับ ก็คือ x ยกกำลังสอง เท่ากับ 20 รูท2ทั้งหมดนะครับ ยกกำลังสอง บวกกับ 15 รูท2ทั้งหมดยกกำลัง2แบบนี้นะครับ x กำลังสองตรงนี้ได้เท่าไหร่นักเรียน ได้เป็น 20 ยกกำลังอะไร ยกกำลังสองแล้วก็รูท2ยกกำลัง2ใช่ไหมบวกกับ 15 ยกกำลังสองแล้วก็รูท2ยกกำลัง2โอเค x ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ 20 ยกกำลังสองเป็นเท่าไหร่นักเรียน เป็น 400 รูท2เจอกับยกกำลังสองกลายเป็นเลข 2 บวกกับ 15 ยกกำลังสองเป็น 225 นะครับ รูท2ยกกำลังสองนะครับ ก็จะกลายเป็นเลข 2 ตัวเดียว โอเค 400คูณ2นะครับ ได้เป็น 800 บวกกับ 225 นะครับ คูณ 2 เป็น 450 x กำลังสองนะครับ เท่ากับ 800 บวก 450 นะครับ เป็น 1,250 โอเค จากตรงนี้ x นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ รูท 1 2 5 0 โอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา แยกตัวประกอบนะครับ 1 2 5 0 เอาแม่อะไรดี แม่ 5 ก่อนละกันนะครับ 5 2 10 เหลือเศษ 2 5 5 25 ใส่ 0 นะครับ 5 5 25 ใส่ 0 5 5 1 5 ใส่ 0 แล้วก็ 5 อะไร 5 2 10 นะครับ หมายความว่าอะไรนักเรียน 1 2 5 0 มันคือ 5 คูณกัน 4 ตัวใช่ไหม1 2 3 4 แล้วก็คูณกับ 2 อีก 1 ตัวนะครับ คูณกับ 2 อีก 1 ตัว โอเค เราตรงเนี้ยมาแทนใส่ตรงนี้นะครับ เราจะได้ x เท่ากับ รูทเขียนยาวๆเลยนะ มี 5 4 ตัว มี 2 1 ตัว 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็มี 2 อีก 1 ตัว โอเคนะครับอ่ะเรามาถอดรูทกันนะครับ ตรงนี้นะครับรากที่ 2 ดึงทีละ 2 ตัว นี่ คู่นี้ดึงออกมาเป็นตัวเดียวก็คือเลขอะไร คือเลข 5 นี่นะ คู่นี้นะดึงมาเป็น 5 อีกคู่หนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้ ก็ดึงออกมาได้เป็น 5 เอามาคูณกันข้างหน้า ข้างในมีอะไรเหลืออยู่ มี 2เหลืออยู่ตัวหนึ่งมันดึงออกมาไม่ได้เพราะมันมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมเราก็เขียนรูท2แบบนี้ โอเค x เท่ากับ5คูณ5เป็น 25 แล้วก็รูท2นะครับ ตรงนี้คือคำตอบ